โย จะเดินหนีพี่ทำไมอ่ะ โยครับ เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
หึงพี่เหรอ หรืองอนพี่ ไหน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 ขอดูหน้าคนงอนชัดๆหน่อยดิ เวลางอนก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
เล่นอะไรเนี่ย โทรไปทำไมไม่รับ ตัดสายทำไม
อ๋อ โทรศัพท์พี่อยู่กับพิงค์อ่ะ
แล้วทำไมอยู่กับพี่พิงค์อ่ะ
ติวหนังสืออยู่อ่ะ
โอเคงั้นโยไม่กวนละ
เดี๋ยวดิ คนก็อยู่ตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวพี่ขอพาโยไปแนะนำให้ทุกคนรู้จักก่อนนะ ทุกคนครับ อ่า นี่ครับน้องโย แฟนผมเอง
เล่นอะไรเนี่ย
คนเนี้ยครับ อ่า จริงจังที่สุดแล้ว คบกันมานานเท่าไหร่แล้วไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้นับครับ เพราะว่าถ้านับก็กลัวจะไม่สิ้นสุด
โหย
ทุกคนครับ ทุกคนครับ ดูดิ แฟนผมเขิน น่ารักไหมครับ
แล้วแฟนผมหล่อไหมครับ
คู่เราเหมาะสมที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยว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 